บ้านใช่ไหม
คิดตังคนนี้จบ
ข้าวไปแล้วนะ
พี่
นะเดี๋ยวนะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะหาดพริกขิง
อันนี้80 บาทของย่า หนึ่ง
กุ้งเหรอกุ้งไม่มีกุ้งหมด กะหรี่กุ้ง ถุงหนึ่ง
เป็นแถวนะคะ
อันนี้ของพี่เขาพี่ปาน
อันนี้สตอกับแกงเนื้อ
นี่ใช่ไหมของหนูแล้วก็อะไรอีก
อันนี้สตอกับแกงเนื้อปุ๊นะคะ
เป็นใส่ถุงเป็นปลากระพงผัดอะค่ะ 100
ค่ะ ค่ะ
เอาอะไรอีก
ได้ค่ะ
หนูครบไหมอันนี้ของคนนี้
อันนี้ นะผู้
กำลังสั่ง
ขอถั่ว อันนี้นะ
ปลาหมึก
อันนี้ ค่ะ
ที่มีปลากระหรี่ปลาขาว ลูกละ15 บาท ของพี่ครบยัง ของพี่ครบยัง
อันนี้นะคะแล้วก็ เดี๋ยวกุ้งมาแล้วติ๋มใส่ให้นะคะ ค่ะ
พี่สั่งแล้วใช่ไหม
ครบ ได้พี่ออกมานี่เลยอันนี้
165ทอน35 บาท
น้ำพริกผักยังไม่มี รอจะช้า ผู้น้ำพริกผักยังไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะผักหมดมีแต่ขนมจีน
ไม่มี อันนี้นะผู้ให้คุณยาย กุ้งกะหรี่
ขาดอะไรคะ
นี่ อันนี้กุ้งกะหรี่ ของคุณยาย
มันมีถ้าไม่ผักมันมีขนมจีนแต่ไอ้นี่ขาดผักอย่างเดียวจะเอาไหมน้ำพริก
เอาอะไรเอา
อ่ะพี่ออกมา
แกงเนื้อกับเครื่องใน มีอะไรเอาเป็นข้าวหรือแกงอ๋อได้เอาอะไรมั่ง
เป็นกับข้าวค่ะ เอาไก่ผัดซอส
แล้วก็
แล้วก็เอาแกงแล้วก็อะไร แกงกะหรี่ค่ะ
กะหรี่กุ้งนะคะ ไก่ผัดซอสแกงเนื้อกะหรี่กุ้ง นะคะ อันนี้ นะคะไก่ผัดซอสแกงเนื้อกะหรี่กุ้ง
แล้วก็เพิ่มสตอให้หนูด้วยนะ
ไก่ผัดซอสนี่ชุดนี้ อันนี้แล้วก็เพิ่มสตอนะผู้ อันนี้นะเพิ่มสตอ
แป๊บนึงเดี๋ยวผู้ทำอันนี้เดี๋ยวสั่งผู้
อันนี้ที่เพิ่มคือเพิ่มสตอ นะ นะผู้อันนี้ครบ
ครบแล้วใช่ไหม
ของพี่เจ้านะครบกินอะไรเอาข้าวไหมคะ
ไม่ครับเอากับข้าวใส่
ไม่ค่ะ ได้เลยค่ะทานอะไรดี
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ได้ค่ะ
กุ้งกระเทียมสองตัว
กุ้งกระเทียมต้องรอนะสิคะเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวติ๋มใส่ให้นะคะเพราะว่ารอนี่อยู่
ครับ
ข้าวกาเอาไก่เม็ดมะม่วงก่อนหนึ่งที่ นะคะแล้วมีอย่างอื่นที่จะรับอะไรก่อนไหมคะ เอาอะไรที่จะรับก่อนไหมคะ
พริกขิง
พริกขิงมีค่ะ
ครับ
นะคะข้าวกะมีไก่ซอสมีพริกขิงก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะตกลง
เอาเท่านี้ครับ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวรอกุ้งนะคะ ซอสที่หนึ่ง
พี่ยืนด้านล่างเลยจ้ะ
อันนี้พริกขิง นะ อันนี้พริกขิงกับไก่ซอสนะคะ อันนี้ขอไก่ซอสที่หนึ่งนะ
ไม่มีอะค่ะ
ให้ไปก่อนสิปานให้พี่ไปก่อน ยังไม่ต้องรอ
ของพี่พร้อมยัง
ไปก่อน วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ดา มาตักข้าวหน่อยดา
ดาตักข้าวทีดา ดา อันนี้ของน้าเสื้อดำครบ รอเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวติ๋มทำให้
ไก่แกงเขียวหวานเนื้อ
ยายรอเดี๋ยวใจเย็นๆยายใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งโกรธ
แล้วก็พี่ผู้หญิงกับผู้ชายข้าวสองถ้วยนานแล้ว
อันนี้ อันนี้สี่ตัว อันนี้นะ
พริกขิงกุ้ง
ค่ะ
อีกถุงหนึ่งนะ
ทอน 505
สองถุงสองถุง
สองถุงนะ
บาท แบงค์พันให้ยายติ๋มไว้แล้วนะ505
ได้
บาท
จ่ายตังค์
อันนี้เอาน้ำพริกที่หนึ่งของน้าผู้ชายเจ้าเนี้ยนะที่เอาทอดมันนะผู้
ของพี่ จ้ะ505 บาท505 บาทใครคะ
ใคร ไม่ต้อง เอาจากมา รอเดี๋ยวสิอย่าเพิ่งโมโหเขารออยู่
80
แป๊บเดียวใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวตักแล้ว เต็มพอแล้วพอ นั่นน่ะเอาอย่างเดียวของพี่นับมาที่จะใส่ข้าวหรือเปล่า
ว่าง
ได้
กุ้งครับ
สตอกับ
สตอกุ้งแล้วก็ของผมเอา
แกงลูกชิ้นอร่อย
แกงลูกชิ้นครับ
นะ ได้
สามกุ้งสี่ก็ได้ กุ้งสี่หมึกสาม หมึกตัวละ 60นะคะ
นี่
กุ้งตัวละ75นะคะ
ขอสแกนจ่ายนะครับ
ได้ค่ะได้อันนี้เจียติ๋มขอ80 บาท
80 บาทนะครับ
นะคะ แล้วมีอะไรที่จะกลับบ้านไหมคะ
กลับบ้านเหรอครับ
ค่ะจะรับอะไรไหม
จะเดินมา
ค่ะได้ค่ะได้ ค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวติ๋มจะได้เกินให้ในฐานะรอช้าไปนั่งทานก่อนไหม
ได้ครับ
ได้นะรบกวนนะไม่ต้องใส่ถุงนะ เสร็จยายมา อะไรเนี่ยผัดพริกขิงเท่าไหร่50ใหญ่
ว่า
ปลาหมึกยังไม่มาอ๋อมาแล้ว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  ขอโยนถั่วไหมย่านิดพอ โยนถั่วไหมย่า
300 บาท 320 180
อ่ะ
20พี่มี ตรง มีอะไรของพี่
เมื่อกี้ทอดมันให้
ไป
ทอดมัน5 อัน
ตักให้ยัง
ว่าขอทอดมัน5 อัน
ปลาผัดซอส เอาทอนค่ะแล้วให้นี้คุมหัวสีดำชุดนี้
ซอสเนี่ยเป็นไก่นะ ซอสเป็นไก่นะได้
แถวอยู่ตรงนี้เนี่ยแถวต่อคนนี้เลยค่ะต่อมาเรียงนี่เลยนะคะ นี่ชุดน้ำเนี่ยตักชุดน้ำก่อนใส่
ต้มข่า แล้วก็ไก่ซอส
หนูถือข้าวไว้เลยแล้วก็เดี๋ยวเขาที่ตักให้ถือข้าวก่อนนะคะลูกค้า คนตักข้าวหายไปแล้ว
อันนี้
ใส่สามรสนะ อันนั้นก็ใส่สามรส แล้วก็อะไรลูก